คุณคิดว่าเตาอบลมร้อนหน้าตาแบบนี้จะรังสรรค์เมนูอร่อยๆได้สักกี่เมนู MHA Cuisine สูตรลับฉบับเงินล้าน วันนี้ขอนำเสนออุปกรณ์ทำอาหารแห่งยุค ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านตลาดนัด หรือจะพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบทำอาหารก็ต้องมี เตาอบลมร้อน Otto สามารถทำได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนูระดับ restaurant อย่างขาหมูเยอรมัน เมื่อทอดให้กรอบแล้ว สามารถนำมาอบลมร้อนเพื่อรีดน้ำมัน ที่จะทำให้เมนูขาหมูเยอรมันของคุณน่าทานมากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นเมนูสำหรับสายหวานคาเฟ่อย่างเมนูครัวซอง ที่เราจะเอามาอบร้อนๆ เพื่อให้ได้ความกรอบของโดขนมปัง สู่เมนูครัวซองแสนอร่อย หรือจะเป็นเมนูย่างๆสำหรับทานคู่กับส้มตำแซ่บๆ ก็สามารถทำได้ อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 200 องศา เป็นเวลา 25 นาที เท่านี้ก็จะได้ไก่ย่างหนังกรอบเนื้อชุ่มฉ่ำแล้วล่ะครับ หรือจะเป็นอาชีพเสริมขายง่ายกำไรดี อย่างเมนูพิซซ่า อบด้วยอุณหภูมิ 200 องศา เป็นเวลา 8 นาที ก็จะได้เมนูพิซซ่าหน้าตาดีๆ ที่แป้งนุ่มสร้างกำไรงามๆให้คุณได้เป็นอย่างดี เห็นไหมครับว่าเตาอบลมร้อน Otto ใบนี้จะมาเป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งของร้านอาหารที่ทุกร้านต้องมี และถ้าคุณมีไอเดียดีๆสำหรับเมนูของคุณแล้ว จัดเลยนะครับ